พ่ออะไรเนี่ย อะไรนี่พ่อ
อันนี้กังหัน กังหันลม
กังหันลมไฟนะนี่ กังหันลมประเทศอะไรวะพ่อ
มา มา มาทางนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมองไปค่ะ ก็จะไปคำชะโนด คนก็เปิด ก็เลยมาถ่ายสวนสตรอเบอรี่ You want strawberry? You want? My darling, you want?
โอ้ยเนาะ
โอ้ย เอาบวบเนี่ย
ใครก็สตรอเบอรี่อยู่ได้ล่ะ
บวบนี่ อันนี้ของจริงนะเนี่ย ของจริงค่ะ ไม่ใช่ของปลอม
โอ้ หมากก็มีเด้อตัวนี้
โอ้
เพิ่น โอ้ เก็บ เพิ่นให้เก็บเอาเองบ่
มันบวบมันบ่ล้มหัวแหม
ลูกปรับลูกละ 100
ฮะ
ปรับลูกละ 100
ปรับ
ถ้าเก็บหนึ่งลูก 100 บาทนะคะ ถ้าลูกคำเฉยๆก็
เก็บกินในสวนปรับลูกละ 100
สตรอเบอรี่ กางเกงทำไมไม่มันหลมอ่ะ
ห่วย อย่าไปปิดเด้อลูกเอ้ย พ่อบ่มีเงิน 100
100 บาท
ถ้าปิดเอาจักกะตาหนึ่งเอาโลด
นี่ นี่
โอ้ย หมากใหญ่หมากงามแต่สวยสวย
ของจริงเลยนะคะ ลูกละ 100 บาทนะคะ
เพิ่นขายเป็นกิโลให้เฮาเก็บเองหรือให้เพิ่นเก็บให้
ถ้าจะเก็บเอง หรือว่า โอ้ย สวยจังเลย ป้า ขึ้นมาถ่ายรูปไป แม่จะถ่ายให้ อันนี้คือชอบเซลฟี่เร็วๆ นะครับ
ตั้งลง
โอเค ขึ้นเร็ว
ไม่หักใช่ไหม
โอ้ย มันหักก็จะรู้เหรอ มันตับบัวมัน สวย นี่หมุนได้
ขึ้นไปหั่นเพิ่นก็เอา
หนึ่ง สอง
นาทีละ 100
โอเค
เออ นาทีละ 100
เออ ขึ้นไปนั่นนาทีละ 100 เราดูสวนนี้เสร็จแล้วก็จะไปดูสวนที่สอง เอ๊ะ ลูกละลูก
สตรอเบอรี่ ทำไมมันมีอย่างนี้วะ อะไรเนี่ย ทำไมมันหมุนได้
หมุนตัว
อะไรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อะ
แต่กังหันลมครับ จะหมุนไปเรื่อย
ทำไมเป็นอย่างนี้นี่ มันหักเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรามาถามคนขายก่อนนะ ว่า ลูกละ 100 บาท หรือว่าโลละ 100 บาท
ว้าย ลูกละ เครื่องลูก 300
Oh my god.
ถือว่ามันเสียหาย
ร่มยืมฟรี
อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
แต่ตัวนี้มันไม่เข้าหนังหน้าว่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า สีฟ้า มันไม่เข้าหนังหน้า ถ่ายรูปไปไหน
เดี๋ยว
สวยไหม ร่มสวยใช่ไหม ถ่ายใกล้ๆ ดิ
โอ้ย พี่เพิ่นเก็บมาไว้ก็มี สตรอเบอรี่ 35 น้ำสตรอเบอรี่ เป็นไงครับ ขายดีบ่ช่วงนี้
เออ เอาสีอะไรก็เอามาเลย สีอมกัน พอละ เข้าไป เข้าไปลูก เข้าไปในนี้ ครับ หนึ่ง สอง นี่เป็นกระเทยแล้ววันนี้ ยิ้มสิลูก ยิ้มใส่กล้อง
ไปต่อที่สวนอีกสวนนะครับ
ข้างจักรยาน จักรยาน ไม่ต้องถีบ ไปยืนข้างๆ เฉยๆ ไม่ต้องถีบ ไม่ต้องถีบนะ ยืน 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 โอเค ฟ้าเข้ามาใกล้น้องเลย โอเค แค่กำลังดมดอกไม้สิลูก กำลังก้มดมดอกไม้ เออ ไม่เอา กล้องอยู่ไหน หนึ่ง สอง สาม โอเค
มาสวนที่สอง ที่นี่คำชะโนด ครับ อะไรนะลูก ฮะ
ถ่ายรูปร่มนะ ร่มตัวนี้นะ
เออ
พาไปถ่ายหน่อย ร่มสีเขียวนะ
ครับ
แล้วพ่อเอาร่มนี้ เอาร่มสีฟ้าก็ได้
โอ้โห
อันนี้ดวงดาวนะนี่
ดวงดาว
พ่อจะไปดูต่ออีก เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อน
มันจะคล้ายๆ กันเนาะ แต่ว่าแต่ละที่ งามอยู่ คือ มันมี 2006 โอ้ ตั้งแต่ 2006 61 61 62 63 64 ทุกคนจะชอบเซลฟี่ ถ้าจัดสถานที่ต้องแบบให้มีสถานที่ที่ว่าให้คนเซลฟี่ มันเป็นสังคมเซลฟี่ตอนนี้ มันจะคนจัดสวยๆ คนจะชอบมาก แล้วก็ขอบคุณ FC มากนะจ๊ะทุกคน วันนี้ตั้งแต่มาคำชะโนดเพิ่นปิดก็ เฮาก็ภูมิใจอยู่ได้มาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ นี่แหละ นิดนึงก็เอา นิดนึงก็มีความสุข ใช่
ครับ
ไร่พาเพลิน
มันมีลมได้ไหมพ่อ มันมีลมพ่อ
ฮะ
มันมีลมครับ
ครับ นี่ นี่
ขอหนูถือร่มสีฟ้าได้หรือเปล่าครับ
ครับ ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
บ้างดิ
ถือร่มจัง ขอถือร่ม เอาดิ ร่มมัน
สวนนี่หมดหมากแล้ว แสดงว่าสวนนี้ขายดี
ถ่ายหน่อย น้องชมถ่ายให้แม่
ง่วง เราจะไปเก็บได้ไหมแล้วเนี่ย
ฮะ
เก็บได้หรือเปล่า
ที่นี่ไม่มีลูกมันครับ มันหมดแล้ว นี่เหลือลูกเล็ก
ๆ มันลูกเล็กเลย ว่ามันมีลูกใหญ่เลย เห็นอยู่
ไป ขึ้นรถ
โอ้ ขึ้นรถอีก จะไปสวนอีกเหรอเนี่ย
ครับ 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 ไปดูอีกสวน นี่คือดวงดาวเหรอ
ใช่ ดวงดาวข้าว
ดวงดาวข้าวเหรอ
ใช่ อันนี้ดวงดาวข้าว ข้าวคือตัวพันธุ์
เราไปทำดวงดาวข้าวไว้บ้านเราไหม
ไม่ เรา มันแพงอยู่ ไม่ได้
เหรอ
สตรอเบอรี่ สวยงามปะ ได้กินบรรยากาศแบบนี้ เห็นปะ
เด็กน้อยไปใส่เขาก็กิน
หวาน ฟ้าล้างผักอยู่ ฟ้ามากินมะ อื้อหือ มันชอบ เพราะว่า มันบ่ส้มหลาย มันน่าฮักดี มันแดงครึ่งอยู่
คุณพ่อครับ
ครับ
3 ชั่วโมงแล้ว มันค่ำ มันดึกแล้ว
เพราะว่า กล่องละ 80 บาท แต่ก่อน ตอนที่เพิ่นเปิดใหม่ๆ นะ แพง แซ่บ แซ่บ
นี่ไปนั่งเลย
หวาน หวาน กินน้ำบ่ อื้อหือ
โอ้ หัวสักลง
แซ่บ อะไรเบิ่งคลิปเนี่ยบ่อยากนี่ลองเบิ่ง
เสียงกบเสียงเขียดปานยามลงนาเนาะ
ก็นาเขาเนี่ยก็นาตัวน่ะ ไม่อย่างนะ คือว่าครกกับสากวะ ย่างข้าวใหม่แล้ว ย่างไก่กินก่อน ย่างไก่บ้าน
เฮ็ดให้เอฟซีวินหัวนำ
โอ้ย บ๊ายบาย